กระแสแรงไม่หยุดกับเหรียญ 50 สตางค์ ในรัชกาลที่ 9 ล่าสุด จบประมูลไปที่ 40,000 บาท ท่านใดที่มีเหรียญ 50 สตางค์รุ่นเก่าเก็บไว้ ลองแคะออกมาดูครับว่าเหรียญ 50 สตางค์ ของท่าน จะเป็นแบบที่มีราคา กันหรือไม่ สำหรับเหรียญ 50 สตางค์ในรัชกาลที่ 9 ด้านหน้าจะมีพระฉายาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ด้านหลังก็จะมี วัดพระธาตุทอง เหรียญที่มีราคาสูง เป็นเหรียญปกติไม่ใช่เหรียญแปลกเป็นเหรียญพระเศียรกลับ แบบธรรมดาทั่วไป แต่จุดที่ มีราคา ดูแค่จุดเดียวนั่นคือปีพศของการผลิต เหรียญที่มีราคาถึง 40,000 บาทเป็นเหรียญของปีพศ 2530 ดูแค่จุดนี้จุดเดียว ก็รับเงินหมื่นเงิน หลายหมื่นได้ เหรียญที่ท่านเห็นในคลิปนี้เป็นแค่เหรียญตัวอย่างนะครับไม่ใช่เหรียญจริงเพราะทางช่องไม่มีเหรียญปี 2530 จึงได้นำเอาเหรียญของปีพศ 2533 มาเป็นตัวอย่าง และสำหรับท่านใดที่มีเหรียญปี 2530 อยากจะขายก็สามารถติดต่อพูดคุยมาทางช่องได้ หรือ ID Line จะ ทิ้งไว้ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ เหรียญของปีพศนี้รับทุกสภาพ ยิ่ง UNC ยิ่งมีราคาสูง ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ซื้อสูงสุดเหรียญละ 40,000 บาท